ดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เราอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬานะครับ พามาดูป้ายรถเมล์อัจฉริยะนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่ายังไงนะครับ นี่นะครับ ป้ายรถเมล์อัจฉริยะนะครับ นี่เป็นของขสมกนะครับ น่ามีทุกป้ายนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่สาย สี่สิบห้า กับสาย ห้าสิบ นะครับ เขียนว่ากำลังเข้ามานะครับ กำลังมาถึงนะครับ นี่นะครับ ที่ยังไม่มาเพราะว่าติดไฟแดงอยู่นะครับ มาแล้วครับ สาย สี่สิบห้า น่าจะมาแล้วกำลังมานะครับ เพราะว่าเป็นรถทางตรงนะครับ น่าจะติดไฟแดงอยู่นะครับ แล้วก็ เอ็ม ไอ ห้าสิบ ปรับใหม่เป็น สามนาทีนะครับ มายังมายังไปดูกัน ป้ายนี้จะบอกสายรถที่จะมานะครับ นี่นะครับสาย สี่สิบห้า มาแล้วนะครับ อันนี้สายหนึ่งที่บอกกำลังจะถึงนะครับ สาย หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ